ที่เลือกสอบ IELTS นะคะเพราะว่าเพื่อนบอกว่าอ่าสอบ IELTS มันสามารถทำคะแนนได้ง่าย ทุกคนบอกเหมือนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันสามารถทำคะแนนได้ง่าย แล้วก็คะแนนมีความเป็น international แบบใช้ได้หลายรูปแบบมากกว่ากันค่ะใช้ได้กว้างมากกว่ากัน แล้วก็ที่เลือกเรียนกับพี่หลีนะคะเพราะว่าเพื่อนรีวิวมาค่ะว่าอ่าเพื่อนชื่อปัฟฟี่ค่ะที่ได้ ห้าจุดห้า ก็เรียนจากที่นี่เหมือนกันค่ะ เพื่อนก็แนะนำว่าเรียนที่นี่ค่ะหนูก็เลยตัดสินใจมา หลังสอบตอนแรกที่อ่าคะแนนออกยังยังไม่ทราบว่าคะแนนออกวันนี้จนมีคนทักมาว่าคะแนนออกยังและให้หนูเข้าไปดูหนูตกใจมากกับคะแนนที่ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนสอบหนูถามว่าเครียดไหมก็เชิงหนูเครียดบ้างไม่เครียดบ้างค่ะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ค่ะ แต่ว่าพอไปสอบจริงๆน่ะรู้สึกว่าเครียดค่ะ เพราะว่ารู้สึกทำไม่ได้ดีเหมือนที่ฝึกซ้อมค่ะ อ่าส่วนตัวนะคะหนูที่หนูมั่นใจว่าหนูจะได้เยอะมากก็คือ speaking แต่ออกมากับไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ว่า reading ที่หนูได้เยอะหนูอ่าจากการเรียนกับพี่ๆนะคะ พี่ๆมีการแนะนำว่าถ้าจะหาข้อมูลจากส่วนไหนให้ไปดูตรงไหนใช่ไหมคะจากที่พี่แนะนำหนูก็วันทำจริงน่ะหนูไม่มีเวลาอ่านทั้งเรื่องเลยค่ะ เวลาหนูทำเกือบไม่ทันด้วยซ้ำแต่หนูแค่หาหนูหาแค่หาสแกนหาว่ามันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่ตรงไหนนะกับ ส่วนสุดท้ายหนูไม่ได้อ่านเรื่องเลยค่ะ แต่ว่าหนูอ่านโจทย์แล้วก็ดูว่ามันเหมาะอะไรเหมาะสมแล้วหนูก็ตอบแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าหนูทำไม่ทันค่ะเพราะว่าหนูฟุ้งซ่านตอนสอบค่ะ แล้วก็ speaking อ่าที่เรียนกับพี่ๆนะคะ พี่ๆแบบสอนดีมากหนูได้สึกรู้สึกว่าหนูได้ใช้อ่าการพูดที่แบบ พี่มีการแนะนำว่าต้องพูดมีกี่ขั้นมีกี่ตอนอ่าแล้วก็แนะนำเหตุผลอย่างนั้นอย่างนี้ พี่มีการแนะนำและก็บอกตลอดว่า อ่า เราผิดยังไงนะ เราใช้อันนี้จะดีกว่าไหมหรืออะไรไง พี่มีการแนะนำเสมอและหนูก็เป็นคนค่อนข้างที่พูดพูดได้ค่ะ แต่พูดไม่รู้เรื่องพูดแบบสับไปวนมาพี่ก็มีเทคนิคว่า เราควรที่จะพูดอะไรนะ อันแรกเราพูดเกินแล้วต่อไปเรายกตัวอย่างนะอะไรพี่แนะนำแบบนี้ค่ะหนูก็หนูก็ดูโจทย์แล้วก็ฝึกพูดคนเดียวกับตัวเองค่ะ แล้วก็คิดคิดเองว่าหนูควรจะตอบอะไรอะไรทำนองนี้ค่ะเขียนหนูรู้สึกว่าหนูได้รับอะไรจากพวกพี่เยอะมาก เพราะว่าตอนแรกหนูหนูเรียนการเขียน essay มาแล้ว แต่ว่ามันเป็นการเขียนที่แบบต้องคิดขึ้นมาเลยว่าต้องเขียนยังไงอะไรยังไงแบบเป็น pattern ที่แบบค่อนข้างยากหน่อยเพราะหนูไม่เคยเจอข้อสอบด้วยว่าข้อสอบจะมีสอง part อย่างเช่น part แรกพวกพี่มีการบอกล็อกตายตัวเลยว่า part แรกเขียนอย่างนี้นะเอาโจทย์มา paraphrase นะมันประหยัดเวลาได้มากเลยค่ะว่า part เขียนเป็น part เดียวที่หนูมีเวลากลับมาตรวจสอบคำตอบค่ะเพราะว่า part อื่นหนูไม่ทันเลยแต่ว่า part เขียนเป็น part เดียวที่หนูได้เวลาเวลามาเช็ค grammar เช็คอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ที่พี่บอกก็คือการเอาโจทย์มา paraphrase นะ เราก็ทำให้เราได้อ่า paragraph แรกในเวลาแค่ไม่ถึง สอง นาทีเลยค่ะ paraphrase ใหม่มาเปลี่ยนใหม่มี pattern ตายตัวว่า ถ้าเจอโจทย์แบบนี้เราต้องเขียนอย่างนี้นะ เราต้องทำแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ และหนูก็ไม่ได้ฝึกมากค่ะ แต่หนูฝึกจำคำที่น่าจะได้เอาไปใช้ค่ะ หนูฝึกว่าหนูจำ pattern ได้แล้ว แล้วหนูก็จำแค่ว่าคำนี้มันควรที่จะไปใช้กับการเขียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะหนูจำประมาณนี้ค่ะ รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ แบบหนูคิดว่าหนูต้องทำได้แต่หนูไม่รู้จักเลย ไม่รู้จักข้อสอบเลยไม่รู้จักว่าข้อสอบเป็นยังไง ถ้าถ้าไปถ้าไปสอบเองโดยไม่ติวนี่หนูคิดว่าไม่มีทางได้ถึงสี่ด้วยซ้ำค่ะหนูนะพอมาเจอพี่บอกว่าข้อสอบจะเป็นแบบนี้ต้องเขียนแบบนี้ อย่างเช่นการตอบตอบแบบนี้ถึงถูกนะ แม้เราจะตอบถูกแต่เราต้องเขียนแบบนี้นะถึงถูกอะไรอย่างเงี้ยทำให้หนูแบบรู้แนวแล้วก็รู้ trick อื่นๆมากขึ้นอย่างนี้ค่ะ แล้วหนูค่อนข้างพึงพอใจมากค่ะกับการเรียนพี่ๆอ่ะสอนดีแนะนำดีพร้อมยกตัวอย่างตลอดมีให้ถามตลอดและมีพี่คอยให้คำปรึกษาตลอดหลังจากการเรียนถ้าไม่เข้าใจตรงไหน เวลาส่งงานหรือทักถามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆคอยดูแลตลอด โดยเฉพาะ speaking ค่ะ speaking เป็นอะไรที่ดีมากที่เราได้ถามตอบแบบพูดคุยกับชาวต่างชาติโดยตรง หรือว่าพูดคุยกับพี่ๆที่เป็นครูไทยโดยตรงที่ให้คำแนะนำเราเกี่ยวกับการพูดอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวชอบมากเลยค่ะ อยากแนะนำว่าเรียนเถอะค่ะ มันไม่ได้แพงอะค่ะ มันราคาคอร์สมันแค่ดูพี่พี่ให้ trick ที่เราสามารถไปใช้ได้จริง อย่างเช่นบางครั้งเราไปสอบนี่ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ควรจะตอบไปเลย อย่างน้อยได้ยินอะไรก็ตอบอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้จริง ๆ ค่ะ ที่ที่พี่ๆให้แล้วก็แนะนำให้เตรียมตัวให้ดีก็คือ ถ้ามาเรียนแล้วก็อยากให้รีบไปสอบเลยค่ะ อยากให้มาเรียนกับคอร์สแล้วก็อ่าอย่างมากก็เว้นสักหนึ่งอาทิตย์เพื่อฝึกฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก่อนสอบสักคืนก็ไม่ต้องเลิกอ่านหนังสือได้แล้วค่ะเพราะมันจะได้เลิกฟุ้งซ่านนะคะ ถ้ายิ่งอ่านเยอะยิ่งฟุ้งซ่านก่อนสอบอะค่ะ